กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดฮะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณยุทธครับเออ
ฮะ
วันนี้จะคุยเรื่องไอ้โพสต์ข้อความอันเป็นเท็จหน่อย
ครับ
เพื่อสืบเนื่องจากกรณี เอ่อเดี่ยวไมโครโฟน
อ๋อ ได้ได้ชมเมื่อคืนนี้เห็นเป็นกระแสผมก็เลยเปิดชมยาวเลยสามชั่วโมงกว่า
เออแล้ว วัน ผมมันเจอกันจะไปแจ้งความ
ครับ
ว่าเป็นการเอ่อโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จคือความจริงความจริงต้องเข้าใจธรรมชาติของคุณโน้ตเลย
ครับ
เขาเป็นคนที่ล้อล้อล้อเลียนสังคม นะครับมันไม่ได้เป็นข้อความอันเป็นเท็จหรอก
ฮะ
ที่โพสต์ขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่ปกติธรรมดานั่นเอง
ครับ
แซวสังคมอ่ะเป็นการแซวเป็นการหยอกกัน ซึ่งมันเป็นที่ทราบโดยทั่วไปที่ผมอยากจะย้อนกลับมาถึงเรื่องของการตีความกฎหมายบางทีเราตีความกฎหมายก็แปลกๆนะ
ครับ
แต่ว่าการตีความกฎหมายนี่มันอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราสี่
ฮะ
เขาบอกว่าการตีความกฎหมายนั้นตีความตามบทบัญญัติและความมุ่งหมายตรงนี้น่าสนใจมาก
ครับ
คำว่าความมุ่งหมายนี่คือในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราสี่ซึ่งเป็นกฎหมายทั่วไปเนี่ย
ฮะ
เวลาเรียนหนังสือเรียนน้อยมากเลยไม่ค่อยพูดอ่ะไม่ค่อยพูดอ่ะพูดแค่นี้ตีความตามตัวบทอักษรหรือว่าตามความมุ่งหมายแล้วไม่เคยอธิบายตามความมุ่งหมายจริงๆไอ้การโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบความมุ่งหมายเพื่อต้องการให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเฉพาะ
ครับ ครับ
นะครับด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือข้อความที่ไม่จริง
ครับ
แต่ว่าโน้ตเนี่ยมันก็เคยพูดเรื่องจริงใช่ไหมล่ะ
<laughs>
พูดจริงบ้างมันเล่นบ้างก็เป็นเรื่องที่ล้อเล่นอ่ะเป็นเรื่องที่ล้อเล่นเป็นเรื่องที่ความบันเทิงเพราะฉะนั้น
อ่า
ผมยังคิดว่าสิ่งที่โน้ต แซวออกมามันก็เป็นเรื่องแบบอะไรคุณยุทธเคยดูเคยดูพวกอีแซวไหม
อืมฮะ
อีแซวสุพรรณอ่ะเอออย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะ
ครับ ครับครับ
เหมือนแซวผู้หญิงอย่างนู้นอย่างเงี้ยว่าผู้หญิงนู้นเนี่ยหรือว่าผู้ชายและสมมติถ้ามันเอามาใส่ข้อความในคอมพิวเตอร์นะ มันมันจะกลายเป็นเท็จหมดแหละเพราะความจริงมันเป็นเรื่องของการบันเทิงมากกว่าแล้วก็ฝากเป็นข้อคิดว่าอย่าไปซีเรียสกับชีวิตมากนะนะจะเป็นนักร้องแห่งชาติก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าไปซีเรียสกับชีวิตมากนะเอาให้สังคมมันเดินสบายๆบ้างก็ได้โอเคครับเอาละเรามาว่าของเราต่อ
อืม <chuckles> <chuckles> คุณธงชัยฮะถามอาจารย์มาบอกว่าจากกรณีข่าวสุนัขกัดเด็กเจ็ดขวบได้รับบาดเจ็บซึ่งสุนัขตัวนี้ไม่มีปลอกคอแต่มีเพื่อนบ้านของเด็กเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
อืม เออ
แต่มีเพื่อนบ้านของเด็กที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยให้อาหารเป็นประจำอ๋อแล้วก็ปฏิเสธว่าเอ้ยฉันไม่ใช่เจ้าของนะอีกทั้งก็ไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยากทราบว่ากรณีให้อาหารสุนัขจะถือว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของสุนัขหรือไม่
อ่า ครับ อืมผมดูข่าวที่เหมือนกัน
ถ้า ครับ
ดูทั้งสองฝ่ายเลย
ครับ
นะดูข่าวมันก็ยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่าคำว่าเป็นเจ้าของสุนัขเนี่ยจะขนาดไหนการให้อาหาร มันก็คงไม่ใช่เจ้าของสมมติคุณยุทธเกิดจะเป็นคนใจดีธรรมะธรรมโม
ครับ อืมอืม
ว่างๆวันดีคืนดีก็ซื้อข้าวโพดไปโปรยนกพิราบทั้งฝูงเนี่ยโปรยทุกวันเนี่ย
ฮะ อ่า
ความเป็นเจ้าของมันก็ยังไม่เป็น
ครับ
ไอ้การปอกคอหรือไม่ปอกคอที่บ้านผมก็มีสุนัขสองตัว
ฮะ
ไอ้แบกไอ้เบื้อก
อ่าฮะ
ไม่มีปลอกคอเหมือนกันครับแต่ผมยืนยันว่ามันมันเป็นของที่บ้าน
ฮะ
นะครับ
ครับ
ไอ้การปลอกคอในหนึ่งไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของเลยการมีปลอกคอเนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการฉีดพิษสุนัขบ้า
อืม ครับ
ทีนี้การเป็นเจ้าของต้องแสดงออกโดยชัดแจ้งการให้ข้าวสุนัขบางครั้งน่าจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ต้องไปพิสูจน์อีกครั้งนึงครับ
คุณขจรศักดิ์ครับสอบถามว่าแฟนไปทำสีผมที่ร้านร้านเสริมสวยนะครับปรากฏว่าหนังศีรษะของแฟนเนี่ยอักเสบเป็นแผลฮะอาจารย์บอกทั้งแสบแสบทั้งศีรษะเลยตอนนี้แฟนต้องรักษาต้องเข้าโรงพยาบาลเลยอยากทราบว่ากรณีแบบนี้เนี่ยเราจะแจ้งความเอาผิดกับทางร้านได้ไหมครับสามารถจะฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ไหมครับ
ครับ คือให้คุณหมอยืนยันนิดนึงว่ามันเกิดจากสีผม
ครับ
เกิดจากการการทำผมถ้าเกิดจากการทำผมนั่นก็เป็นอันว่ายืนยันได้ว่าฟ้องเรียกค่าเสียหายได้แน่นอนครับ
ฮะ ครับฮะเอ่อคุณวันลบสอบถามบอกว่าเมื่อวานมีวัยรุ่นมายกพวกตีกันแถวละแวกบ้านนะฮะแล้วก็ทำทรัพย์สินส่วนรวมของหมู่บ้านได้รับความเสียหายตัวแทนหมู่บ้านไปแจ้งความแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยยังตามตัววัยรุ่นไม่ได้เลยฮะอยากตามถ้าหากว่าตามตัวได้เนี่ยเอ่อจะอยากจะทราบว่า เรื่องของค่าเสียหายจะเรียกร้องกับเด็กวัยรุ่นพวกนี้ได้ไหมครับ
เรียกได้ครับเพราะว่าเพราะว่ามันเล็งเห็นผลนะว่าการตีกันการ เฟี้ยงของใส่กันหรือการยิงกันอาจจะอาจจะพลาดไปโดนวัตถุอย่างอื่นซึ่งทำให้เสียทรัพย์ได้ก็ก็โดนดำเนินคดีได้แต่ผมว่าจริงๆแล้วตำรวจเราเก่งนะเดี๋ยวนี้สืบจากกล้องเนี่ยดีกว่าสืบจากศพอีก
อืม ฮะ เออ <laughs> คุณนงมณีนะฮะบอกว่าดูข่าวเรื่องเมียหลวงเอ่อไป จับโป๊ะสามีกับสาวแต่โดนฟ้องหมิ่นประมาทสามแสนอยากทราบว่าหากทางฝั่งเมียหลวงหาหลักฐานการนอกใจมาได้แล้วฟ้องกลับแล้วเพิ่มเรื่องของการหมิ่นประมาทไปด้วยนี่สามารถทำได้ไหมครับ
ได้ครับคือจริงๆนะจริงๆเนี่ยเขาก็ใช้สิทธิ์พูดถึงภรรยาหลวงนะเขาใช้สิทธิ์ในความอะไรในการป้องกันตัวเองนะ
ครับ
ชื่อเสียงของตัวเองอันนี้ผมว่ามันก็ไม่น่าจะผิดอะไรครับ
ค่ะอ่าฮะสุดท้ายนะครับคุณบรรจงครับก็ติดตามข่าวเหมือนกันบอกติดตามข่าวเรื่องไอ้รุจฆาตกรฆาตกรโหดที่ลวงสาวมากักขังฮะแล้วก็ทุบตีทารุณนะฮะมีเหยื่อเสียชีวิตไปหนึ่งรายแล้วก็รอดมาได้หนึ่งรายบอกอย่างนี้เนี่ยคนก่อเหตุโทษประหารชีวิตไหมครับอาจารย์ครับ
อืม อืม คือโทษเนี่ยมันประหารอยู่แล้วล่ะครับคือคือตั้งใจเอามาแต่ว่าพอเอาก็จริงๆมันไม่ได้ประหารสักทีเนี่ย
อ๋อ อ่า
มันไม่เหมือนกับกรณีที่ไปดักยิงภริยาอยู่ใต้คอนโดอันนั้นเขาก็โดนประหารชีวิตแต่เขาประหารตัวเขาเอง
อืม อืมครับครับครับอ่ะโอเคครับวันนี้ทั้งหมด อ่าห้าคำถามฮะอาจารย์นะฮะเมื่อวานนี้ร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้ห้าคำถามนะครับอ๋อขออภัยเมื่อวานนี้พัน
โอเค หนึ่งพันหกสิบเจ็ด
หนึ่งพัน หนึ่งพันกับหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ห้าคำถามก็เป็นหนึ่งพันกับเจ็ดสิบสองคำถามอาจารย์ครับ
หนึ่งพันเดียวสองต่อปีละต่ำกว่าพันเนี่ยมันไม่ใช่สพแล้วล่ะครับ
ใช่ใช่
<laughs> เราช่วยกันเป็นพันๆอยู่แล้วโอเค
ครับ
เดี๋ยววันจันทร์คุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอัยการอาวุโสสำนักงานสอบสวนขออภัยฮะอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดฮะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมครับ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
มี